สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับจอยเช่นเคยใน Blue Society นะคะ สัปดาห์นี้นะคะจะยังอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าพูดถึงจังหวัดภูเก็ตแล้วก็พูดถึงอาหารเช้าเนี่ยคงหนีไม่พ้นติ่มซำนะคะ ที่ชาวภูเก็ตเขานิยมทานกันตอนเช้าค่ะ และวันนี้นะคะจอยก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาชิมติ่มซำหนึ่งร้านที่มีหลากหลายสาขามากเลยกับร้านนี้ค่ะ บุญรัตน์โกนั่นเองค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ ว่าที่นี่เขามีติ่มซำอะไรน่าทานกันบ้างตอนนี้ท้องร้องหิวมากแล้วค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะเจอกับนั่งอยู่กับเจ้าของร้านบุญรัตน์โกเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่หลุยค่ะพี่หลุยแนะนำตัวคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่หลุยค่ะ เป็นผู้ดูแลร้านบุญรัตน์นะคะ บุญรัตน์โก บุญรัตน์โกมี3สาขาในภูเก็ตค่ะ
ค่ะ มีที่ไหนบ้างคะ
มีที่ถนนบางกอกนะคะ สาขาที่1แล้วก็สาขาที่2นี่ถนนจิรอุทิศ2 สาขาที่3ก็ตรงข้ามโรงเรียนดาวรุ่งวิทยาค่ะ
ค่ะ ก็คือตอนนี้เรานั่งอยู่ที่สาขาที่3
จ้ะ
นั่นเองพี่หลุยก็เป็นคนดูแลนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ความเป็นมาของบุญรัตน์โกนี่เริ่มมาจากยังไงบ้างคะพี่หลุยคะ
จริงๆก็คือเริ่มเดิมทีตั้งแต่สมัยคุณทวดพี่ประมาณสักเกือบ100
ค่ะ
ปีที่แล้วอะค่ะพี่เป็นรุ่นที่4อะค่ะที่เริ่มมาทำติ่มซำตรงนี้นะคะเป็นผู้ดูแลตรงนี้
อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะ
คุณทวดพี่มาจากเมืองจีนแล้วก็มาขายติ่มซำนะคะหลังจากนั้นก็สืบทอดกันมาเรื่อยๆ
ติ่มซำ ค่ะ ที่นี่นอกจาก ที่จะนิยมของชาวภูเก็ตแล้วกินติ่มซำกันเนี่ยทำไม
ค่ะ
ตอนเช้าก็ถึงทานติ่มซำกันไม่ทานอย่างอื่นกันนะคะ
ไม่รู้นะพี่ก็เห็นพี่โตมากับตรงนี้เลยอะค่ะถ้า
อ่า
ปกติอาหารเช้าภูเก็ตก็จะมีติ่มซำ
อ่า
มีพวกข้าวต้มขนมจีน
อ่ ก็อาจจะเป็นเหมือนมีชาวจีนอาศัยอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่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 
พี่หลุยจัดอาหารเช้ามาให้เต็มโต๊ะเลยทีเดียวนะคะต้องให้พี่หลุยแนะนำหน่อยก็แล้วกันค่ะว่าที่เป็นที่นิยมนะคะของร้านบุญรัตน์โกเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
พระเอกที่นี่ก็คือขนมจีบหมูค่ะ
ขนมจีบหมู
ใช่คนที่นี่ชอบทานหมู
ขนมจีบอร่อยมากค่ะเพราะว่าแป้ง
ค่ะ ค่ะ
บางแล้วก็หมู
บ้างใช่
หอมมากต่อไปค่ะมีอะไรอีกคะ
พี่อยากให้ลองชิมบักกุเตดูค่ะบักกุเต
บักกุเต มาใต้ต้องทานบักกุเตใช่ไหมคะ
ใช่ เป็นกระดูกหมูต้มกับยาจีนน้ำจะออกสีดำๆนิดนึงแต่มันไม่ขมนะคะ
อ่า อ่า อร่อยมากค่ะเพราะว่า หอมเครื่องเทศกระดูกหมูก็แบบเปื่อยแบบเปื่อยเลยอะค่ะไม่ต้องมานั่งแทะเลยมานั่งแทะเลยนะคะนี่ตักกินได้เลยอ่ะต่อไปเลยค่ะพี่ลุย
ค่ะ ก็มีเกี้ยนปูทอดคล้ายๆหอยจ้อค่ะถ้าเปรียบเทียบกับทางภาคกลางมันจะเป็นเนื้อหมูผสมเนื้อปู
หอมปูแล้วหวานปูด้วย มีอะไรที่แบบเด็ดๆอีกไหมคะ
ลองดูลูกชิ้นปลาเป็นลูกชิ้นปลาคือต้องซื้อปลามาแล้วก็มาขูดเนื้อปลาเองแล้วก็ตีเองจะไม่ได้ทำเป็นลูกกลมๆไม่ได้มีสารพวกที่ทำให้มัน
ไม่มีอะไรเลยให้เด้งเด้งอะไรไม่มีใช่ไหม่คะลูกชิ้นปลานี่คือก็เป็นเนื้อปลา
ใช่ ใช
100% เลยใช่ไหมคะ
ใช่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 ค่ะถูกต้องค่ะ
ก็คือจิ้มน้ำจิ้มนี้เหมือนกัน เด้งดึงมากค่ะเด้งดึงมากค่ะ แต่จริงๆแล้วเมนูที่ร้านเนี่ยมีทั้งหมดประมาณกี่เมนูอะคะพี่ตุ๋ย
น่าคิดว่าสักประมาณ20กว่านะคะน่าจะมีค่ะ
20 กว่าเลยนะคะที่ลูกค้าก็จะมาถึงก็
ใช่ใช่
ทางร้านก็คือจะลงแบบนี้ให้เลยเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ลูกค้าก็เลือกทานเอา
จะลงค่ะใช่จะลงให้ใช่ ใช่
แล้วก็เป็นถาดๆไปแล้วคิดเงินตามจำนวน
ใช่ใช่คิดเงินเฉพาะตามที่ทานจ้ะ
เป็นจำนวนถาดไปนะคะถ้าลูกค้าอยากจะเดินทางมาทานที่สาขาตรงดาวรุ่งวิทยาเนี่ยเดินทางจากแอร์พอร์ตมายังไง
ค่ะ จากแอร์พอร์ตก็ตรงทางเข้าเมืองจนเจอสามแยกแล้วคุณก็เลี้ยวขวาประมาณ2ไฟแดงร้านที่อยู่ทางด้านขวาถูกต้องค่ะ
ค่ะ ก็เจอร้าน สำหรับสัปดาห์หน้านะคะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปชิมอะไรอร่อยๆหรือว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมติดตามให้ดีใน Blue Society นะคะสำหรับวันนี้จอยกับพี่หลุยลาไปก่อนสวัสดีค่ะ